บ้านหันเด้อละสิไปเดินดงเดินดงสอกดูหั่งผึ่งและแต่ทั้งเทิงผุละมีแต้นมีตอมีต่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 อกระบาดไปเบิงแล้วมาเว้าสู่พัง ผลตกย่อยห้ำปีกแมงดา ผลตกย่อยห้ำปีกแมงดาละแต่ผลตกมาห้ำตาแมงภูละแต่น้ำถมทงละกระปูลอยยื่นมื่นตาขึ้นเห็นแต่หมูเดียวกัน จักน้อยนั่นขั้นตรงเตงนอบังสิย่างค้อนไก่มันค้อนละบ่ได้ ค้อนไก่มันเผือดใส่ตา ว่านั่นเด้อละสิป้งลงนี่เอาเสียมตีให้มันมุนเพื่อนะ <laughs> ยาสีหนาเขากระลำยังสีหลี ยุติเกี่ยวเดินดงพงดาน ยุติเกี่ยวเดินดงพงดาน หลวงพ่อใหญ่ ผู้ขาล่ำสวยได้เนี่ย ยุติเกี่ยวเดินดงพงดานสมพลาเลียบใจสายหวยห้อมผู้ดูทินด่านเลียบลำน้ำผาน้ำผาละมันตานางมองนางมองนางมองสองทางเดินใหญ่แล้วแต่สายลมตองตีผู้ดังหูดูก่อนนั้น